สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชะตาบ้านชะตาคนนะครับ ต้องเรียนครับ วิชาที่ผมได้ใช้ในการ จัดวางฮวงจุ้ยหรือปรับชัยภูมินั้น คือดินน้ำลมไฟชัยภูมิศาสตร์ ก็คือการนำวัตถุธาตุ ดินน้ำลมไฟ มาใช้ปรับแก้ฮวงจุ้ยเพื่อสร้างความมั่งคั่ง ร่ำรวยในการประกอบธุรกิจ และ ความสุขในการอยู่อาศัย ว่ากันด้วยเรื่องของเงินทองแล้วก็สุขภาพครอบคลุมทั้งหมดครับ โหราศาสตร์และทฤษฎีดินน้ำลมไฟชัยภูมิศาสตร์นั้น จะถือว่าน้ำกับเงินสดเป็นความหมายเดียวกัน นั่นก็คือเมื่อท่านได้สัมผัสน้ำเอามือจุ่มเข้าไปในโอ่ง ในอ่าง ในบ่อน้ำหรือที่ใดก็ตาม ผิวหนังของเราสัมผัสน้ำเราจะรู้ได้รู้สึกได้ แต่ท่านจะหยิบจับน้ำขึ้นมาเหมือนกับก้อนอิฐก้อนหินทำไม่ได้ เช่นเดียวกันครับเงินสดที่ท่านมีอยู่ เหรียญกระสาบธนบัตร อันนั้นถูกผลิตขึ้นมา โดยการรับรองของธนาคารโลก World Bank แล้วก็ธนาคารชาติ วันใดวันหนึ่งธนาคารชาติประกาศว่า เหรียญกระสาบรูปแบบนี้ ยกเลิกไม่ให้ใช้ ธนบัตร รูปแบบนี้ ยกเลิกไม่ใช้ ก็จะทำให้เหรียญกระสาบและธนบัตรนั้น เป็นเศษกระดาษเศษโลหะขึ้นมาในทันที นั่นหมายความว่า เงินเหรียญกระสาบเหรียญกระสาบและธนบัตรที่ท่านถือเป็นตัวแทนของเงิน อย่างที่เรียนได้รับการรับรองจาก ธนาคารโลกและธนาคารชาติ เป็นเฉกเช่นเดียวกับ ความหมายของน้ำครับ ที่เราสัมผัสน้ำได้แต่เราหยิบจับเหมือนก้อนอิฐก้อนหินไม่ได้ ทีนี้ เราจะนำน้ำเข้ามาใช้แก้ฮวงจุ้ย ก็จะต้อง มาในรูปแบบต่างๆกัน ตั้งแต่เรื่องของน้ำพุน้ำตกแล้วก็ตู้ปลาน้ำพุน้ำตกเนี่ยผมสะดวกเมื่อไหร่ผมพร้อมเมื่อไหร่ผมจะพูดให้ท่านฟังว่า เราจะนำมาใช้แก้ฮวงจุ้ยแบบไหนอย่างไรและมันจะส่งผลอย่างไร แต่ในส่วนของวันนี้จะพูดถึงตู้ปลาครับ โดยหลักทฤษฎีตรงนี้ เมื่อหันหน้าเข้าทฤษฎีตรงนี้คือดินน้ำลมไฟชัยภูมิศาสตร์นะครับ จะถือการหันหน้าเข้าเพราะคำนึงถึงผู้อยู่อาศัยหรือผู้ประกอบธุรกิจ ฝั่งซ้ายเป็นน้ำฝั่งขวาเป็นไฟฝั่งซ้ายเป็นธาตุน้ำฝั่งขวาเป็นธาตุไฟโดยถือการหันหน้าเข้าหรือท่านเดินเข้าไปในอาคารในสำนักงานในบ้านของท่าน ตู้ปลาซึ่งเป็นน้ำจะต้องตั้งไว้ฝั่งซ้ายครับ ตู้ปลาซึ่งเป็นน้ำจะต้องตั้งไว้ฝั่งซ้าย นะฮะ เพราะ น้ำเป็นความหมายของเงิน ตั้งอยู่ในตำแหน่งของธาตุน้ำก็จะทำให้เงินไหลเวียนพอกพูนได้ดี แต่แค่ตั้งตู้ เอาน้ำมาใส่อย่างเดียวไม่เลี้ยงปลา พลังของธาตุน้ำ จะทำให้เกิดความมั่งคั่ง ได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้ครับต้องเลี้ยงปลา และปลาที่เลี้ยงนั้น มีข้อกำหนดว่า ควรจะเลี้ยงปลาทองหรือปลาสีสันสวยงามจำนวนแปดตัว และปลาสีดำจำนวนหนึ่งตัว ตรงนี้ก็มีความหมายครับ แปดนั้นเป็นความหมายของโชคลาภ ส่วนหนึ่งสีดำ นะฮะหนึ่งสีดำเป็นความหมายของเงินร้อน เงินร้อนไม่ใช่หมายถึงเงินที่เป็นมาจากอาชญากรรมมาจากเรื่องของการพนันไม่ใช่นะครับ ในความหมายนี้แปดหมายถึงรายได้หรือเงินสด ส่วนหนึ่งหมายถึงหนี้สิน จึงจะต้องใช้ปลาทองหรือปลาสีสันสวยงามจำนวนแปดตัวและปลาสีดำ ปลาลักเล่จำนวนหนึ่งตัว นี่ทำให้ ลักษณะเช่นนี้หมายความว่า พลังของปลาแปดตัว กับปลาสีดำหนึ่งตัวจะทำให้เรามีรายได้มากกว่าหนี้สิน นะครับจะทำให้ท่านมีรายได้มากกว่าหนี้สิน คำว่าหนี้สินตรงนี้บอกอ้าวในเมื่อปลาสีดำเนี่ยเป็นความหมายของหนี้สินแล้วเราจะเลี้ยงไว้ทำไม คือต้องเรียนครับว่า คำว่าหนี้สินตรงนี้ไม่ได้หมายถึงการที่ท่านไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาไม่ได้หมายถึงการที่ท่านเป็นหนี้สินอย่างเดียว แต่หมายถึงลูกค้าของเรา นะฮะที่นำเงินไปนำสินค้าไปมีเงินมีรายได้มาจ่ายหนี้สินเราสภาพคล่องมันก็เกิด หัวใจสำคัญของความร่ำรวยมั่งคั่งเนี่ยครับไม่ได้หมายความว่าท่านมีเงินหนึ่งล้านบาทเก็บใส่ไหฝังดินไปฝากธนาคารไว้ ท่านร่ำรวยมั่งคั่งแล้วไม่ใช่ครับ ความหมายของความร่ำรวยนั้น ต้องเข้าใจความเป็นตัวตนความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเงินนะครับ เงินคือสิ่งที่ใช้ในการเปลี่ยนมือมูลค่าจะพอกพูน ถ้าหากว่าท่านไม่เปลี่ยนมือเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อัตราเงินเฟ้อของประเทศเหล่านั้น สองจุดห้า ถึง สาม ต่อปี ดังนั้นถ้าท่านมีเงินหนึ่งล้านบาท ใส่ไหฝังดินฝากธนาคารไว้มูลค่าของเงินล้านจะลดลงเรื่อยๆผมกำลังจะเรียนอธิบายว่า คนที่จะร่ำรวยมั่งคั่งนั้น ท่านต้องมีสภาพคล่องหรือเงินหมุนดีๆ เจ็ดนาฬิกาจ่ายเงินออกไป สองพัน สองพัน บาท พอสิบนาฬิกามีเงินเข้ามา สี่หมื่น นะฮะ พอตอนเที่ยงจ่ายเงินไป สามหมื่นแปดพัน ตกบ่ายมีเงินเข้ามาอีก สองแสน นะฮะตกบ่ายมีเงินเข้ามาอีก สองแสน สภาพคล่องถ้าหมุนเวียนอย่างนี้มีเงินจ่ายกับภาระ นะฮะหรือสิ่งที่จะต้องจ่ายพร้อมเมื่อถึงกำหนดนะฮะมีเงินจ่ายพนักงานมีเงินจ่ายในการลงทุน แล้วก็มีรายได้หมุนเข้ามา ปลาแปดตัวสีสดใสกับปลาสีดำหนึ่งตัวนี่แหละครับ จะเป็นส่วนที่ทำให้ เงินไหลเวียนได้ดี คือเมื่อน้ำเป็นความหมายเดียวกับเงินสด และปลาปลานั้นโหราศาสตร์ และทฤษฎีดินน้ำลมไฟชัยภูมิศาสตร์ถือว่าเป็นโชคลาภ ปลาแปดตัวสีสดใสกับปลาหนึ่งตัวสีดำว่ายเวียนกันก็จะทำให้น้ำเกิดการเคลื่อนไหว น้ำเกิดการเคลื่อนไหวพลังของน้ำ จะส่งผลให้เงินทองทรัพย์สินท่าน ไหลเวียนได้ดีและความมั่งคั่งก็จะก่อเกิดนี่แหละครับคือเหตุผลของการตั้งตู้ปลาเสริมความมั่งคั่ง ท่านลองไปทำดู ในบ้านในสำนักงานนะครับ ก็ถามว่า ในเมื่อผมบอกว่าฝั่งซ้ายเนี่ย หันหน้าเข้าบ้าน อยู่ฝั่งซ้ายแต่อยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงโต๊ะรับแขกอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวหรือว่าอยู่ตรงห้องครัว ฮวงจุ้ยที่ดี หลักโหราศาสตร์ที่ดีนั้น จะต้อง หกสิบ สี่สิบ ครับ คือหกสิบหมายความว่าถูกหลัก หกสิบคือความหมายถูกหลักต้องฝั่งซ้าย ส่วนสี่สิบเป็นถูกใจครับ คนในบ้านต้องคุยกันคำนึงถึงความปลอดภัยถ้าท่านมีลูกเล็กนะฮะถ้าท่านมีเด็กเด็กอ่อนอยู่ภายในบ้าน จะต้องระมัดระวังนิดนึงว่ามุมไหนอย่างไรที่จะเสี่ยงต่อ ความซุกซนของ หนูน้อยเหล่านั้น นะฮะมีสัตว์เลี้ยงก็ต้องดู จะห้องครัวจะห้องอาหารหรือว่าจะห้องรับแขกก็ต้องเป็นความเหมาะสมที่คุยกันในสมาชิกทุกท่านทั้งภายในสำนักงานหรือว่าภายในบ้านตกลงแล้วว่าเอาละตั้งตู้ปลาตรงนี้รูปแบบของตู้ปลาเป็นแบบนี้ นะฮะอันนี้คือถูกใจสี่สิบถูกหลักหกสิบแล้วจะประสบความสำเร็จ ที่สำคัญครับการเลี้ยงปลาการเลี้ยงสัตว์นั้น ภาษาบ้านผมก็บอกว่า ไม่ใช่อ่าไม่ใช่สักแต่ว่าเลี้ยง ให้ดูจบๆไป ควรจะต้องดูสุขภาพของปลาครับ ถ้าหากว่าเมื่อท่านยื่นหน้าเข้าไปยื่นหน้าคือยื่นหน้าข้างตู้ปลานะครับไม่ใช่ยื่นหน้าเข้าไปในตู้ปลา เมื่อท่านยื่นหน้าเข้าไปเจ้าปลาเนี่ยมันว่ายดูล่าเริงสดใสหรือว่ามันหันยิ้มให้กับท่าน นั่นแสดงว่าสุขภาพของปลาดีเงินทองก็จะดีครับ แต่ถ้าท่านเลี้ยงปลาน้ำขุ่น ปลานั้นว่ายแบบหัวทิ่มลงฮะ ไปแบบเอื่อยๆเป็นโรคกันทั้งตู้ ท่านก็ยังไม่เปลี่ยนบอกเอ้า หมอดูสินแสบอกว่า ให้เลี้ยงแปดตัวสีสดใสกับสีดำหนึ่งตัวผมก็เลี้ยงแล้วดิฉันก็เลี้ยงแล้วทำไมมันถึงไม่ดีต้องดูสุขภาพของปลาด้วยสุขภาพปลาดีนะฮะน้ำใส นั่นแหละครับก็จะทำให้เงินหมุนดีความมั่งคั่งก็จะเกิด ขอขอบคุณที่ท่านติดตามชมรายการครับ ครั้งหน้าต่อไปผมจะนำความรู้ในเรื่องของฮวงจุ้ย เหล่านี้มานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับรู้รับทราบครั้งนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ